โอเคครับผมก็อยู่กับผมในช่องนักปั่นสายโหดนะ วันนี้มาเล่นเว็บนี้นะครับ ut เก้า win นะค่อนข้างติดใจนะครับผมก็เราดีครับค่ายเกมสล็อตของเขาก็เยอะดีนะ แต่ว่าเฮียก็ไม่พลาดอยู่แล้วครับเฮียเล่นแต่ PG Soft อยู่แล้วนะครับผมก็มาครับวันนี้หาเกมไอเนี่ยครับ เกมที่มันเป็นแบบ เอ่อเรียกว่าอะไรอะที่มีหงอคงอะ Journey Journey อะไรสักอย่าง นี่ไง Journey of the Wealth นะครับผมมาเจอแล้ว ลุยกันเลย ก็เกมนี้มันแตกง่ายดีครับ ผมชอบ ตัวการ์ตูนเรื่องนี้อยู่แล้วนะ มันอยู่ในสล็อตก็เลยแบบโอ้โห ชอบมากครับ เล่นบ่อยมากนะ ถ้าไปย้อนดูคลิปเก่าๆของเฮียนะ ก็ฝากด้วยนะ ut เก้า win นะครับผม มาครับทุนสองหมื่นครับ bet ไปเลยครับสูงสุดไปเลยครับ turbo auto ไปครับ วัดวัดกันไปนะครับ โอ้โห แห้ง แห้งรัวๆนะครับ ตอนนี้ได้พันแปดนะ ไม่เป็นไรวัดได้อยู่แล้วจังหวะนี้รางวัลก้อนโตไปทีครับสั่งสั่งมานะ โอ้โห ก้อนใหญ่ด้วยสี่หมื่นเจ็ดไอสัตว์แล้วกูจะเล่นต่อยังไงล่ะก็มันกำไรแล้วสองหมื่นกว่าแล้ว โอ้ย ไปดีกว่า ไม่เล่นแล้วถอนดีกว่าเว้ยเฮ้ย